สวัสดีค่ะ วันนี้ทางช่องสวนครัวจะชวนเพื่อนๆมาทำปลาหมึกยัดไส้นึ่งมะนาวกันค่ะ เป็นเมนูง่ายๆที่คิดว่าแม่บ้านมือใหม่ก็ทำได้นะคะ ใครที่ชอบกินปลาหมึกก็ลองเอาเมนูนี้ไปทำดูรับรองน่าจะติดใจกันนะคะสำหรับวัตถุดิบนะคะก็จะประกอบไปด้วยปลาหมึกค่ะ เราใช้เป็นหมึกกล้วยนะเพื่อนๆเราก็มีหมูสับ อันนี้เราใช้ทั้งหมด สองร้อย กรัมนะคะ ปลาหมึกเนี่ยเราใช้ทั้งหมด สิบ ตัวนะ เป็นตัวขนาดกลางๆไม่ใหญ่แล้วก็ไม่ได้เล็กมากเกินนะคะ มีสามเกลอค่ะ อันนี้เราใช้แบบสำเร็จรูปนะคะ เราก็จะใช้อยู่ที่ประมาณช้อนชาหนึ่งนะ แต่ว่าถ้าใครไม่ได้ใช้แบบสำเร็จรูปมีแบบตำเอง ก็ใช้รากผักชีสักรากหนึ่ง กระเทียมสัก สองถึงสาม กลีบก็ได้ แล้วก็พริกไทยนะคะ ประมาณช้อนชาหนึ่งนะ แล้วก็มีน้ำปลาหนึ่งช้อนโต๊ะ แล้วก็น้ำตาลทรายนะคะ หนึ่งช้อนชาใส่ในหมูเพื่อให้มีรสชาตินะคะ จริงๆทุกอย่างสามารถปรับเปลี่ยนได้ไม่มีสูตรตายตัวนะคะ มันขึ้นอยู่กับว่าเราชอบอะไรประมาณไหนนะ ก็ลองปรับเปลี่ยนเอาดูได้นะคะ อันนี้เราก็ให้เป็นพื้นฐานที่เรากินเฉยๆนะ วัตถุดิบก็มีประมาณนี้ละค่ะ เมื่อเราทราบส่วนผสมแล้วเดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันเลย เดี๋ยวเราเริ่มทำในตัวส่วนของน้ำราดกันก่อนนะ น้ำราดนะคะ ก็จะเป็นอารมณ์คล้ายๆน้ำจิ้มซีฟู้ดเลย จริงๆมันก็เหมือนเหมือนกันนะ เพียงแต่ว่าเราไม่ได้เอาไปตำนะคะ น้ำราดของเราก็จะมีพริกกระเทียมรากผักชีนะคะ เอามาสับรวมกัน แล้วก็ปรุงรสชาติด้วยเกลือ น้ำตาล น้ำปลา มะนาว แค่นั้นนะคะ ก็แล้วแต่ความสะดวกของแต่ละคนชอบรสชาติแบบไหนปรุงแบบนั้นได้เลยนะคะ
อันนี้ก็เป็นเกลือนะคะ แล้วก็ใส่เกลือ แล้วก็น้ำตาลนะคะ แล้วก็น้ำปลานะคะ ปรุงรสชาติตามสะดวกได้เลยนะเพื่อนๆ แล้วแต่คนชอบ แต่จะแนะนำว่าปรุงให้จัดเอาไว้หน่อยนะคะ เพราะว่าเวลาที่น้ำราดเนี่ย น้ำมะนาวเนี่ยมันไปโดนกับตัวหมึกที่เรานึ่งนะคะ หมึกเขาก็จะคายน้ำออกมา มันจะผสมกันแล้วมันจะทำให้จืด ถ้าเราปรุงอันนี้จืดแบบพอดีพอดีเกินไปนะคะ ไปเจอน้ำอื่นก็จะจืดหมดนะน้ำปลาแล้วก็ตามด้วยน้ำมะนาวนะคะ
พอเราคนส่วนผสมทั้งหมดเข้ากันดีเราก็ชิมรสชาตินะคะเพื่อนๆว่ามันถูกใจหรือเปล่า ถ้าหากว่าถูกใจแล้วเราก็พักในส่วนนี้ไว้ก่อนเดี๋ยวไปทำตัวหมึกยัดไส้กันนะคะ อย่าลืมนะปรุงให้มีความรสจัดจ้านมากๆเข้าไว้ให้จัดกว่าปกตินิดนึงนะคะ อ่า พอเราเตรียมตัวน้ำราดน้ำยำเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมาทำตัวปลาหมึกกัน ก็จะเอาสามเกลอนะคะ ใส่ลงไปในหมูหมูบดนะคะ แล้วก็น้ำปลากับน้ำตาลก็ใส่ลงไปเลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะคนผสมให้หมูสามเกลอน้ำปลาน้ำตาลเนี่ยเขามีความเข้ากันนะคะ จริงๆใช้มือนวดก็ได้นะ น่าจะสะดวกกว่าตอนนี้นะคะเราก็ผสมหมูบดเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะเอาหมูเนี่ยนะมายัดใส่ตัวปลาหมึกของเรากันนะคะ วิธีก็ง่ายๆเลยเพื่อนๆทั่วไปก็คือเอาหมูเนี่ยยัดใส่ลงไปใน ตัวหมึกของเราแบบนี้นะคะ ใช้มือยัดได้เลยนะ ใครจะใส่ถุงมือก็ได้ แต่ว่าวันนี้เราทำกินเองนะคะ เราก็เลยไม่ได้ใส่ถุงมือนะ เพราะว่าก่อนที่เราจะมาทำอาหารเนี่ยเราล้างมือสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะ
เราใส่ถุงมือมันไม่ค่อยถนัดนะเพื่อนๆ
เนี่ยนะคะ เราก็ยัดให้เขามีความอ้วนๆแบบนี้นะคะ ยัดให้พอดีพอดีไม่ได้แน่นจัดเกินไป ไม่ได้แบบแน่นจนทะลักออกมานะ แต่ก็ไม่ได้หลวมมากนะคะ ประมาณนี้นะ ยัดให้มันพอดีอ่ะเพื่อนๆ แน่นไปก็ไม่ดี น้อยไปก็ไม่ดีแบบนี้ ตอนนี้นะคะ เราก็ยัดไส้หมึกของเราเรียบร้อยแล้ว ก่อนที่เราจะเอาเขาไปนึ่งเนี่ย เราจะบั้งเขานิดนึงนะคะ เพื่อให้ มันสุกได้ไวมากขึ้นนะคะ แล้วก็เวลาบั้งแล้วมันดูน่ารัก มันสวย ประมาณนี้นะคะ แล้วก็เวลาเราทำหมึกหนึ่งหมึกนึ่งมะนาวเนี่ย เราจะชอบใส่ถ้วย เพราะว่า เวลาที่เราใส่น้ำยำอะไรลงไปนะ เรานึ่งด้วยเนี่ย เรารู้สึกว่ามันท่วมน้ำยำดีนะคะ อันนี้ก็แล้วแต่คนเพื่อนอยากทำแบบไหนก็ตามสะดวก ตอนนี้นะคะ เราก็บั้งปลาหมึกของเราเรียบร้อยแล้วนะคะ สิ่งที่จะทำต่อไปก็คือ เอาตัว น้ำยำที่เรายำเอาไว้เนี่ยค่ะ คล้ายๆน้ำจิ้มซีฟู้ดอะเนาะ ราดลงไปเลยเพื่อนๆ บางคนน่ะ เขาจะนึ่งให้สุกก่อนแล้วค่อยเอามาราดใช่ไหม แต่ว่าเราไม่นะ เราราดเลย ราดตั้งแต่ตอนนี้เลย เสร็จเรียบร้อยได้หน้าตาแบบนี้เราก็เอาเขาไปนึ่งกันค่ะ การนึ่งของเราเราก็จะนึ่งด้วยไฟกลางนะคะ เพื่อนๆนึ่งจนกว่าตัว หมึกของเราจะสุก หมูด้านในสุกนะคะ กำหนดเวลาเป๊ะๆไม่ได้ เพราะว่าขนาดของตัวหมึกของเราเนี่ยมันไม่เท่ากัน การยัดไส้ไม่เท่ากันนะคะ เราก็ สังเกตจาก ตาของเราเนี่ยแหละ เอามาหั่นดูก็ได้นะว่ามันสุกหรือยังนะคะ โอเค อันนี้เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราเอาไปนึ่งกันได้เลยค่ะ
พอเรานึ่งเสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็จะได้หน้าตาของหมึกยัดไส้นึ่งมะนาวแบบนี้เลยนะคะ วิธีนี้เนี่ยนะ สีของพริกกับกระเทียมเนี่ยมันจะดูซีดลง แต่รับรองเลยว่ามันจะเข้าเนื้อมากๆ เพราะว่ามันได้นึ่งด้วยกันนะคะ เหมือนแช่ในน้ำ แช่ในน้ำจิ้มซีฟู้ดแล้วก็เอาไปนึ่งอย่างเงี้ย คือมันจะเข้มข้นมากๆเลยนะคะ ก็ใครที่ยังไม่เคยทำวิธีนี้ก็ลองเอาไปทำดูค่ะ วิธีนี้เราได้ตอนที่เราแบบทำงานอะเนาะ แล้วก็เขาสอนแบบพวกเชฟใหญ่ๆเขาก็สอนแบบนี้มานะคะ จริงๆการทำอาหารมันไม่มีไม่มีผิดไม่มีถูกเนาะ เราก็สามารถเรียนรู้วิธีใหม่ๆไปได้เรื่อยๆนะคะ ก็ลองดูค่ะ เผื่อใครอยากลองนะคะ ก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบคลิปนี้ที่เราเอามาฝากกัน ถ้าหากว่าชอบก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดเวลาที่ช่องสวนครัวลงคลิป ซึ่งเราจะลงคลิปวันเว้นวันนะคะ หลังหนึ่งทุ่มเป็นต้นไปนะคะ ก็ฝากติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับช่องของเราด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าเพื่อนๆมีอะไรที่อยากจะติชมหรือว่าแนะนำสามารถคอมเมนต์บอกเราได้เลยนะคะ เราจะได้เก็บเอาทุกคำติคำแนะนำเนี่ยมาปรับปรุงแล้วก็พัฒนาต่อไปค่ะสำหรับวันนี้สวนครัวก็ต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนแล้ว พบกันได้ใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ